เราจะมีกิจกรรม รณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หญ้าแฝกนี้เป็นหญ้าที่สำหรับใช้ในการป้องกัน ดินพังนะครับดินถลาย หญ้าแฝกเราจะปลูกรอบๆอ่างเก็บน้ำสายสี ขณะนี้ รากได้ลึกลงมากทำให้ ไม่มีการพัดพังทลายของดินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนน้ำของเราตรงนี้อันนี้มันเป็นที่ค่อนข้างที่จะชันเพราะฉะนั้นการที่จะปลูกหญ้าแฝกไปก็จะช่วย
ถือบ้านคาเนี่ยไปค่อนข้างจะยากลำบากเขาเลยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาก็คือเป็นการส่งงานทางอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะเอางานอะไรที่จากเขตพื้นที่เนี่ยเราจะต้องขับรถไปเอาหรืออะไรค่อนข้างลำบากนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะส่งมาทางเมลอ่ะทางเมลทางคอมพิวเตอร์เรา ก็จะใช้อย่างเงี้ยก็คือจะปริ้น